بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเราเข้าใจนะครับความหมายของคำว่าวลีวันนี้เนี่ยเราจะมาดูถึงลำดับขั้นของวลีนะครับนั่นก็คือเอ่อมันจะมีการเรียงลำดับนะถ้าคนนี้ไม่อยู่จะตกไปถึงคนนี้คนนี้สิ้นไม่ครบคุณสมบัติก็จะมาตกสู่คนนี้นะนี่ก็คือการเรียงลำดับนะครับถึงตำแหน่งของวลีวลีตรงนี้แปลว่าผู้ปกครองของสุภาพสตรีพี่น้องครับทำไมอิสลามถึงต้องกำหนดด้วยในเรื่องของสุภาพสตรีทำไมไม่แต่งงานเองเลยล่ะรักใครชอบใครกับพาใครพาจูงกันไปเสร็จแล้วก็ไปแต่งกันเลยทำไมต้องมายุ่งกับเรื่องวลีด้วยพี่น้องครับถ้าเรากลับไปในต้นตอต้นแรกนะเริ่มแรกของเรื่องนี้เนี่ยก็คือคนที่เลี้ยงดูผู้สุภาพสตรีเนี่ยอิสลามสอนพี่น้องให้เลี้ยงสุภาพสตรีแบบไหนก็คือเลี้ยงแบบไม่เหมือนผู้ชายคือเลี้ยงดูไปจนกว่าจะออกเรือนน่ะนะหน้าที่ของนางก็คือรีอายะตุลเบตก็คือการดูแลบ้านของสามีทำงานบ้านตัรบียะตุลเอาลาดการเลี้ยงดูบุตรนะส่วนคนที่จะออกไปหาริสกีก็คือคนที่เป็นพ่อบ้านก็คือสามีภรรยาอยู่ในบ้านแล้วเมื่อมีลูกสาวหรือลูกชายนะคำว่าฮาดอนะจะตามมาฮาดอนะแปลว่าค่าเลี้ยงดูบุตรดังนั้นพี่น้องค่าเลี้ยงดูบุตรก็ดีค่าเทอมลูกก็ดีค่าเสื้อผ้าลูกค่าไปกินค่าขนมไปโรงเรียนลูกค่าเรียนกุรอานลูกนะมายุมันเยอะไปหมดเลยพี่น้องค่ากับคงค่ากับข้าวใครเป็นคนจ่ายเนี่ยสามีเป็นคนจ่ายพ่อของผู้หญิงคนนี้แหละดังนั้นเลี้ยงกันมาเนี่ยพี่น้องนะเท้าเท่าฝาหอยเนี่ยดังนั้นเวลาจะแต่งงานเนี่ยไม่ไม่พูดถึงพ่อเลยมันมันเป็นไปไม่ได้พี่น้องนะเพราะเลี้ยงกันมาเนี่ยจนกระทั่งเติบโตขึ้นมาแต่ถามว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นก็คือว่ากลายเป็นลูกสาวเนี่ยกลายเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นกำลังหลักของครอบครัวก็ออกไปออกไปทำงานไงออกไปทำงานนอกบ้านเลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่ แล้วลูกชายล่ะอ๋อลูกชายเลี้ยงนก ลูกชายเลี้ยงนกก็แต่งรถกระบะสองอย่าง ไม่ทำงาน นะรอรออย่างเดียวรอตังค์ย่อ รอตังค์พี่สาวมันเกิดแบบนี้พี่น้องแล้วสุดท้ายผู้หญิงก็เลยบอกว่า เนี่ยทำไมล่ะจะแต่งงานต้องมาขอย่อด้วย ก็ฉันเนี่ยเลี้ยงย่อ เออทุกวันนี้ที่ย่อมีกินอยู่เนี่ยก็เพราะฉันนี่เลยเอาไปทำงานเนี่ย อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ท่าน นะสมัครใจที่จะไปทำแต่จริงหลักการศาสนาคือไอ้ย่อเนี่ยแหละต้องเลี้ยงดูลูกโดยเฉพาะลูกสาวก็ต้องเลี้ยงกันดูต่อไปนะ แล้วถามว่าใครเลี้ยงดูต่อถ้าย่อไม่อยู่ก็พี่ชายผู้ชายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงน้องสาวหรือพี่สาวนะตราบใดที่พี่สาวเนี่ยยังไม่มีครอบครัวเนี่ยไม่ต้องทำงานก็คือเลี้ยงอยู่กับบ้านนี่แหละ แล้วก็ผู้ชายออกไปเลี้ยงนี่คือหลักการที่ศาสนาวางเอาไว้แต่ทุกวันนี้มันสลับสับเปลี่ยนกันไปหมดผู้หญิงก็เลยต้องมาบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องมาผ่านวลีด้วยล่ะในเมื่อฉันเนี่ยเป็นคนเลี้ยงพ่อพ่อที่ต้องตามฉันนะ อ่านี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วถ้าผู้หญิงเนี่ยได้รับการดูแลเลี้ยงดูอย่างเดียวเนี่ยพี่น้องแน่นอนนะครับคุณพ่อก็ย่อมมีมีสิทธิ์มีมีปากมีเสียงที่จะพูดนะมี อ่าเขาเรียกในการพูดในเรื่องราวของครอบครัวอยู่แล้วนะแต่อันนี้เป็นสิทธิที่ศาสนากำหนดเอาไว้ก็คือต้องผ่านวลี ลำดับขั้นนะพี่น้องครับมีดังต่อไปนี้นะ เดี๋ยวผมไปทีละข้อนะ อันดับแรกพี่น้องวลีตามลำดับขั้นเลยอย่างแรกก็คือบิดา ก็คือพ่อที่แท้จริงของผู้หญิง นะ พ่อเลี้ยงพ่อบุญธรรมเป็นวลีไม่ได้ ปรากฏว่าพ่อจริงๆเนี่ยมี แต่แต่งงานใหม่ไปแล้ว ก็เลยไปมีมีครอบครัวใหม่ และไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยก็มาอยู่บ้านของพ่อเลี้ยง นะแปลว่าแม่นะมาอยู่กับแม่และแม่เนี่ยแต่งงานใหม่ คำถามว่าจะไปหาใครเป็นวลีพ่อเลี้ยงพ่อที่มาแต่งงานกับแม่หรือพ่อแท้ๆที่ไม่ได้เลี้ยงดูลูก ใคร ถ้าในหนังสือนี้ก็บอกถึงพ่อแท้ๆนะแม้ว่าจะไม่ดูลูกดูแลลูกท่านก็บาปไปแต่ท่านยังเป็นสิทธิ์ที่เป็นอะไรเป็นวลีให้กับลูกสาวแท้ๆของท่านอยู่ นะต้องไปถามให้ดีนะยอยอยอแท้ไหมเนี่ยหรือว่ายอติดมะมา <laughs> ยอแต่งงานกับมะ นะถ้ายอแต่งงานกับมะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นพ่อแท้ๆนะ ต่อมาอันที่สองก็คือปู่ปู่ก็คือพ่อของพ่อของผู้หญิงแต่ไม่นับตา พ่อของแม่ไม่นับ ตาเนี่ยไม่นับนับแต่พ่อของพ่อเห็นไหมฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เกี่ยวข้องนะฝ่ายชายอย่างเดียว ต่อมาถ้าเกิด บิดาไม่มีปู่ไม่มีเนี่ย ก็จะไปที่พี่ชายหรือน้องชายร่วมบิดามารดาของผู้หญิง เนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดมีน้องเนี่ยถ้าน้องยังไม่ยังไม่อาเกนบัลเลกเนี่ย อันนี้ก็ยังเป็นวลีไม่ได้นั่นแสดงว่าต้องมีอายุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในการที่เป็นน้องชาย นะน้องชายหรือพี่ชายพ่อแม่เดียวกัน แต่ถ้าไม่มีอีกก็เป็นพี่ชายหรือน้องชาย ร่วมบิดากับผู้หญิง แม่เดียวกันไม่ได้ต้อง พ่อเดียวกัน นะคนละแม่ได้แต่พ่อเดียวกัน นะ ถ้าไม่มีอีกก็เป็นบุตรชายของพี่ชายร่วมบิดามารดาโอ้น่าจะอายุน่าจะอายุเยอะแล้วเนี่ยถ้าเอาลูกชายของ ของพี่เนี่ยนะของพี่ชายเนี่ยนะ นะแล้วก็เป็นบุตรชายของพี่ชายน้องชายพ่อเดียวกัน ข้อที่เจ็ดเนี่ยถึงจะมาเป็นลุงหรือพี่ของพ่อ นะ หรืออาก็คือน้องของพ่อ ไม่เกี่ยวกับแม่นะพี่น้องนะอันนี้เกี่ยวกับพ่ออย่างเดียวนะพี่ของพ่อหรือน้องของพ่อ แล้วก็มีลุงที่เป็นพี่ของพ่อหรือน้องของพ่อที่ร่วมพ่อกับพ่อของผู้หญิงงงไปหมดแล้วตอนนี้นะมีอะไรพ่อพ่อนี่นะเอาตรงนี้แล้วกันเก้าบุตรของลุงหรืออาของพ่อแม่เดียวกันกับพ่อของผู้หญิง สิบนะคือความจริงคงไม่ถึงขนาดนี้หรอกพี่น้องนะ อันนี้ผมอ่านไม่เฉยนะบุตรของลุงหรือของอาพ่อเดียวกัน นะของผู้หญิงสิบเอ็ดถ้าไม่มีดังกล่าวมาแปลว่าไม่มีเลยเลยที่เล่ามาเนี่ยตายหมดแล้ว นะ เหลืออยู่ตัวคนเดียวเลย ถึงจะเป็นเรื่องของวลีที่เป็นซุลตอนเนี่ยถึงจะไปตั้งหรือวลีฮากิมถึงจะไปตั้งวลีได้ ถ้าถามว่าเอาจริงๆเนี่ยพี่น้องว่า ลุงเนี่ยมีไหมมันต้องมีลุง นะเพราะว่าคนสมัยก่อนไม่ต้องกลัวหรอกลูกเยอะ นะพี่น้องพ่อผมนี่สิบเอ็ดคนเนี่ยถามว่ามันจะหนีกันยังไงวลีเนี่ยหนีกันไม่ได้หรอกเพราะยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้ว นะยังไงก็มาเสร็จที่ลุงมึงแหละเนี่ยแล้วก็ลูกของลุงอย่างเงี้ยมันก็ต้องมี แต่หากันไม่เจอหรือเปล่า นะเพราะว่าวลีที่เรียงลำดับมาเนี่ยก็คือลำดับขั้นของญาติทั้งนั้นเลย ตามตามญาติของที่เธอมีเป็นญาติอยู่ แล้วอีกอันหนึ่งพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายบางคนบอกว่าแล้วหญิงม่ายเลยต้องมีวลีไหมคำตอบก็คือต้องมีวลีเช่นเดียวกันแต่ ศาสนาเนี่ยนะ ให้หญิงม่ายเนี่ยสามารถที่จะตัดสินได้แต่วลีเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ดำเนินรายการทำให้มัน อะไรทำให้การแต่งงานเนี่ยมันซ้อแต่ว่าถ้าผู้หญิงม่ายเนี่ยเขาเลือกผู้ชายคนนี้แล้วแล้วก็มันจะมีเหตุผลทางด้านศาสนาที่จะมาขัดขวางเนี่ยวลีก็ทำหน้าที่ตามไปผมเคยยกตัวอย่างไปเนอะไม่ในในในตอนก่อนหน้านี้แล้ว มันมีอันนึงพี่น้องครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าวลีเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันเช่น พี่ชายมีพี่ชายอยู่สามคนเนี่ย แล้วใครอยากที่จะเป็นวลีมีพี่อยู่สามคน นะใครจะสมควรเป็นวลีเพราะเป็นตกเป็นตำแหน่งพี่ชายหมดเลยอันนี้พูดถึงพ่อไม่อยู่ปู่ไม่อยู่ แล้วมาตกที่พี่เนี่ย พี่พ่อเดียวกันแม่เดียวกันเนี่ย คำตอบก็บอกว่าให้คัดเลือกผู้ที่อาวุโสทางด้านวัยวุฒิก่อน มีความรู้ในเรื่องของการนิกะห์มากกว่าและมีความเคร่งครัดในเรื่องศาสนามากกว่า แต่ถ้าหากว่าวลีเนี่ยขาดคุณสมบัติตามที่กล่าวมาก็คัดเลือกตามความรู้ความเข้าใจในเรื่องของนิกะห์มากกว่าคนอื่น เห็นยัง คือถ้าพูดถึงเอาเงี้ยมันก็คือไอ้บังคนโตนั่นแหละเพราะว่าอายุเยอะกว่าเป็นพี่มันอายุเยอะกว่า แล้วปรากฏว่าไอ้บังเนี่ยความรู้นิกาก็มีเป็นวลีได้ นะแล้วก็มีความเคร่งครัดศาสนาละหมาดครบ นะไม่ได้ขี้เหล้าเมายาเนี่ยไอ้บางคนนี้แหละเหมาะสม แต่ปรากฏว่าแหมไม่ได้เรื่องเลยไอ้บางคนนี้นี่ เรียกได้ว่าเดี๋ยวเดินเข้าคุกเข้าตารางอยู่เนี่ยมันก็จะตกมาสู่คนที่เป็นน้อง อ่า นะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลยอาจจะเป็นแฝดสาม <laughs> อายุเท่ากันหมดเลย เออมีไหมอาจจะเป็นไปได้พี่น้องคลอดออกมามีพี่น้องสองคนพร้อมกันเลยเป็นแฝด นะแล้วก็ถามมาก็ไม่รู้ใครโผล่มาก่อนนะไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องแฝด เขาบอกว่าเนี่ยให้จับฉลากแล้ว โอ้โหพี่น้องจับฉลากกันเป็นวลีแล้ว ถ้าไม่สามารถที่จะ รู้ได้เลยเท่ากันหมดเป็นแฝดด้วยศาสนาก็จบมาที่เดียวกันนะมีความเคร่งครัดเหมือนกันหมดเลยอ่ะเป็นไปได้พี่น้องแล้วทำไงดีจะเอาใครดีหนึ่งกับสองเนี่ยถ้าไม่มีใครยอม ก็ต้องจับฉลากกัน ว่าจะให้ใครเป็นวลีอืมแต่สมมติว่ามันก็ยากแล้วไอ้ก่อนก่อนจะมาถึงขั้นนี้เนี่ยความจริงก็คุยกันรู้เรื่องแล้วมันจะอะไรกันนั่นหนาแล้วน้องจะแต่งเนี่ยก็คุยกันดีๆนะอันนี้ก็คือเรื่องของอะไร เรื่องของการเป็นวลีอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังในตำรับตำราซึ่งเขาก็เขียนไว้อย่างละเอียดนะครับชัดเจนนะนะดังนั้นหาวลีกันให้เจออย่าพาหนีวลีเด็ดขาดนะพี่น้องนะเพราะว่าไม่งั้นมันนิกามันไม่ซ้อนะครับก็ฝากเอาไว้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์